เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมนะตอนนี้อยู่กันในเกม GTA V มือถือนะครับผม อ่าแต่ผมขอต่อเมาส์คีย์บอร์ดแล้วกันผมก็จะปิด ที่ควบคุมไปแล้วกันนะครับผมมา โอเคนะผมตอนนี้เราอยู่ในภารกิจที่สองในเริ่มเกมนะครับผมนะภารกิจนี้เนี่ยเอ่อเราจะต้องขับรถตามเพื่อนเรานะครับก็คือคันขาวคันนี้นะ ต้องตามเพื่อนเราไปนะครับเพื่อไปหนีตำรวจนะทุกคนไม่รู้เพื่ออะไรเหมือนกันนะ ก็ทำตามภารกิจไป หลังจากภารกิจนี้นะครับผมนะเราก็จะเอ่อได้เล่นเป็นอิสระได้สักทีนะครับผม
Everything, nigga.
อ่าเดี๋ยวเราทำภารกิจนี้ไปก่อนนะครับ เพื่อนเราไปแล้วนะเราก็ต้องตามไปเลยนะครับ ตามเพื่อนเราไปนะครับ ขับรถไม่ค่อยนั้นเลยว่ะทุกคนแม่งนั่นไง เน็ตมันไม่ค่อยดีนะบ้านผมอะไม่รู้เป็นไรนะครับ รับเลยแล้วกัน ผมว่าค่อนข้างที่จะ ยากนิดนึงนะเพราะว่าต้องใช้เน็ตดีๆนะครับ ค่อนข้างที่จะขับรถไม่ไม่ไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่นะ ต้องพยายามหน่อยนะครับ ยังไงทุกคนภาพสวยปะภาพโคตรสวยเห็นไหม ถ้าเน็ตดีอ่ะเออถ้าลื่นอย่างเงี้ยผมผมเล่นได้นะผมขับได้นะครับ เพื่อนเราไปนู่นละ เฮ้ย ชนเลยชนเลย เพื่อนเราด้วย ส่วนวิธีวิธีโหลดวิธีเล่นยังไงผมก็จะ แทรกให้นะครับผมนะในคลิปนี้แหละนะ เดี๋ยวเราไปดูวิธี วิธีเล่นกันเลยนะครับแล้วก็วิธีโหลดว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาดูวิธีการเล่นกันเลยนะครับผม ก่อนอื่นเราต้องมีแอป NetBoom นะครับผมก็คือตัวนี้นะครับสามารถโหลดได้ใน Play Store เลยนะครับ แล้วกดเข้าไปที่แอปนะครับผมก็จะมาหน้านี้ให้เราเลื่อนมานะครับ หาเกม GTA V นะครับผมนี่นะครับผมนะให้เรากดไปเลยนะครับแล้วก็กดสีเหลืองข้างล่างนี้นะฮะ ก็คือเราต้องเติมไปก่อนนะครับผมเก้าสิบสี่บาทนะครับ มันมีหลายราคานะครับผมนะ มันจะใช้เหรียญเล่นนะครับผมนะ ก็คือผมเล่นไปแล้วเนี่ยก็คือสิบชั่วโมงเพราะว่าผมเติมไปสองครั้งเล่นไปสองครั้งแล้วนะครับ นี่ให้กดไปที่เกมนะครับผมแล้วก็ กด เล่นตอนนี้นะครับ อ่านี่นะครับขึ้นแบบนี้ของผมก็จะใช้เป็นภาษาอังกฤษนะให้ทุกคน กดตัวขวาตรงนี้นะครับผมนี่ Subscribe ตรงนี้ไปนะครับ นี่นะครับมันก็จะให้เราเติมนะครับผมนะ อันนี้ก็คือแบบธรรมดา อันนี้ก็แบบโปรนะครับผม จะเป็นรายเดือนนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็เราก็ต้องเติมไปนะครับ แล้วก็กดเล่นที่สีเหลืองข้างล่างได้เลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีเล่นนะครับ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันต่อเลย โอเคนะครับผม หลังจากที่ดูวิธีทำมาแล้วเราก็จะมาเล่นภารกิจกันต่อเลยนะครับผม ตอนนี้เราต้องตามรถเพื่อนเราไปก่อนนะครับผมนะ ซิ่งจัดซิ่งจัด เราต้องไปจอดที่ห้างห้างหนึ่งนะทุกคน น่าจะใช่นะครับ โอ้โห ตอนนี้เน็ตเน็ตไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เน็ตไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ขึ้นขึ้นลงลง โอ้โห ยับ ยับเลย ขออนุญาตตั้งใจเล่นแป๊บหนึ่งนะครับผมนะ ค่อนข้างที่จะต้องใช้สมาธินิดหนึ่งนะ เนี่ย มันก็เป็นอย่างเงี้ย อื้อหือ แม่งโคตรหัวร้อนเลยว่ะ อ่า โอเคนะครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงที่จุดหมายมาแล้วนะ ทีนี้เราก็ต้องขับรถหนีตำรวจนะครับผม ก่อนที่ผมจะมาถึงนี่ก็เรียกได้ว่าผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันนะ ดูจากสภาพรถก็น่าจะรู้นะทุกคน โอเค ตอนนี้ตำรวจมาแล้วนะครับผม เราต้องหนีตำรวจนะ เพื่อนเราก็หนีไปแล้ว โอเค เราต้องรีบหนีนะครับผม รีบเลย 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 ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะ โอ้โห ทุกคนมันแบบเน็ตผมมันขึ้นลงๆอ่ะ เนี่ย เนี่ย โอ้โห แม่ง อื้อหือ ต้องไปตามจุดสีเหลืองนะครับทุกคน ตอนนี้เราน่าจะพ้นตำรวจแล้วนะครับ เพื่อไปร้านน่าจะเป็นร้านขายรถนะ ขออภัยนะครับถ้าผมพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะ ค่อนข้างที่จะใช้สมาธิเล่นนิดนึงนะ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงร้านละ ในนี้น่าจะเป็นร้านร้านร้านแถวนี้นะ โอเค เรามาถึงร้านแล้วนะครับผมนะ ก็คือต่อไปนะครับผมเราต้องเอ่อขับรถกลับบ้านนะ ซึ่งเพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน เราต้องไปเอารถกลับบ้านนะครับ เหมือนจะเอารถเรามาซ่อมเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน
This racist insulted me. Hey, what's up?
ข้ามข้ามข้าม โอเค ตอนนี้เราต้องไปเอารถข้างหลังร้านนะครับ หลังหรือหน้าวะ อ่า นี่นะรถคันสีขาวอย่างนี้เนี่ยครับ โอ้ ทุกคนมัน อื้อหือ เน็ตแม่งไม่เป็นใจเลยว่ะ อ่า ให้ผมให้ทุกคนดูก่อน ภาพสวยไหม ภาพโคตรสวยนะครับ ขึ้นรถเลย ภาพสวยมากนะครับผมนะ
This chump change.
ตอนนี้เราใกล้จะ เป็นอิสระ
I'm gonna knock a bad grown sexy bitch if I ain't got a fat piece I...
แล้วนะ
Who you trying to impress?
เฮียขับรถไปก่อน นะครับ
Your auntie, Denise,
ก็คือกลับขับกลับบ้านของเรานะของเราบ้านเราก็
with all that ass, nigga, she got ass.
She grown, yeah.
คือแฟรง กินนะครับผม
She grown into a fucking idiot.
ขับกลับบ้านแฟรงกินนะแล้วเราก็จะเป็น
No, she's sexy.
อิสระนะครับผม
Sexy? She more like obsessed with sex, nigga.
โอ้โห เน็ตแม
Oh, mad for the penis.
่ ง
That's exactly how I like my women.
ขับตามเส้นทางที่มันบอกเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผิดทางผิดทางผมก็ว่าอยู่ นี่นี่เลี้ยวนี่นะ เหมือนเกมมันจะแบบพยายามให้เราชนนู่นชนนี่ไหมแบบ เวลาเรามาแรงๆเงี้ยก็จะมีรถมาตัดหน้าเรานะครับเออน่าจะเป็นประมาณนั้นนะจากที่ผมสังเกตดูละ หรือไม่ใช่ก็ไม่รู้นะ โอเคเราต้องเลี้ยวตรงนี้นะครับ นี่เราจะมาถึงบ้านเราแล้วนะครับผมนะเราก็จะเป็น
Man, shit, it's good to be home.
อิสระ แล้วนะ นี่เข้าซอยนี้นะครับเอารถไปเก็บ
Homie, you tripping.
อ่ะเดี๋ยวนะ เราเลยซอยมาไหมเนี่ย เอาแล้วติดอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะทุกคนอ่าซอยนี้เออซอยนี้นะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ตอนนี้เน็ตปิงมากโอเคกลับมาดีแล้ว เอารถเข้าไปเก็บในโรงรถนะครับผมนะ
You slipping, fool.
อะไรวะเน็ตแม่ง โอเคนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอันผ่าน ภารกิจ
What's up? Can a low come up in your crib?
เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับโอเคนะ ตอนนี้เราก็ผ่านภารกิจแล้ว ก็จะเป็นการ เล่นแบบอิสระนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ GTA V ในมือถือเล่นภารกิจ อ่า เริ่มเกมนะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม